เราใช่ค่ะทุกคนพบกับกูอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะกูก็อยากจะมาชวนคุยกันเรื่องทำยังไงให้เราเนี่ยหน้าเด็กเป็นนานๆ ซึ่งแน่นอนหนึ่งใน item ที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่มาแรงฮิตสุดในช่วงนี้เลยคือจะต้องเป็น Retinol เพราะว่างานวิจัยเยอะมากในเรื่องของความหน้าเด้งหน้าเด็ก แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีการพบปัญหาอยู่ว่าบางคนเนี่ยใช้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแสบแดงระคายเคือง บางทีก็คือเข็ดเลยแบบไม่กล้าใช้อีก ดังนั้นนะคะวันนี้กูก็ขอหยิบ Retinol ตัวโปรดนะคะ ที่ใช้มาสักพักแล้วใหญ่ๆเรารู้สึกแบบชอบมาก แอบบอกว่าเห็นในอเมริกามาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วดีใจมากแล้วเข้าไทยแล้ว และน้องก็คือ Visible Repair จาก Neutrogena นั่นเอง บอกเลยว่าเหมาะกับ beginner มือใหม่ที่อยากใช้ Retinol มากๆเลยนะคะ เพราะว่าอ่อนโยนสูงมากใช้แล้วเนี่ยไม่ระคายเคือง ทีนี้เรามาดูส่วนผสมกันดีกว่าว่าเขาทำยังไงให้ของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพสูง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีความอ่อนโยนมากๆ ตัวแรกเลยพระเอกชูโรงนะคะก็คือ Pure Retinol จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ผิวช่วยผลัดเซลล์ผิวช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใส ช่วยผิวเรียบเนียนแล้วก็ลดในเรื่องของริ้วรอยได้ด้วย คือเขาจะเป็นวิตามิน A บริสุทธิ์นะคะที่ได้การรับรองจากแพทย์ผิวหนังเนาะว่าสามารถช่วยในเรื่องของริ้วรอย แล้วก็ลดในเรื่องของผิวหมองคล้ำได้จริง ต่อไปนะคะกุ๊กชอบมากๆเลยคือ Comfort Complex เขาจะมีส่วนผสมของ Portulaca Extract นะคะ แล้วก็ Soothing Agent หลาย ๆ ตัวที่ช่วยในเรื่องของความปลอบประโลมผิวลดการอักเสบทำให้เราสามารถใช้ Retinol ตัวนี้ได้ไม่ระคายเคือง แล้วก็รู้สึกว่ามันอ่อนโยนกับผิวมากๆ และสุดท้ายนะคะคือ Antioxidant เนาะที่ใส่มาแบบหลายตัวมากๆเลยนะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของเสริมประสิทธิภาพของ Retinol นะคะให้ทำงานกับผิวได้ดีมากขึ้น ปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระนะคะ ไม่ให้ผิวของเราเนี่ยไวต่อแสงแดด แล้วก็ยังช่วยบำรุงผิวให้กระชับเต่งตึงและให้ผิวเนี่ยดูยืดหยุ่นด้วย ซึ่งในไลน์นี้นะคะเขาจะมีด้วยกัน 3 ตัวเลยครบ skincare routine Neutrogena Visible Repair Serum ตัวนี้นะหลังล้างหน้าปุ๊บเนี่ยซับหน้าให้แห้งแล้วก็ลงเซรั่มตัวนี้ได้เลยบอกเลยว่าเนื้อบางเบามากซึมง่ายไม่อุดตัน ลงเซรั่มเสร็จก็แนะนำให้ต่อด้วยตัว Neutrogena Visible Repair Cream เนื้อตัวนี้นะคะไม่หนักเลยมีความนุ่มนะช่วยเติมและล็อกความชุ่มชื้นให้ผิวได้ดีมาก ทาปุ๊บผิวฉ่ำปั๊บเคลือบผิวให้ความชุ่มชื้นได้ดีไม่ทำให้อุดตัน สุดท้ายคือ Neutrogena Visible Repair Eye Cream ตัวนี้เนี่ยเน้นทาบริเวณรอบดวงตานะคะ เนื้อเข้มข้นมากๆให้ความชุ่มชื้นได้ดีช่วยในเรื่องของริ้วรอยและความกระชับของผิวรอบดวงตาจริงตัวนี้นะคะกูก็ลองใช้มาสักพักแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่เรือเนี่ยเทียบท่าแล้วคือเข้ามาในเมืองไทยใหม่ๆเลย คือบอกเลยว่าที่สังเกตได้ก่อนเลยคือความเรียบเนียนของผิวเวลาแบบหลังล้างหน้าตอนเช้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันเหมือนแบบลื่นๆมีความนุ่มนิ่มมากขึ้น ถ้าดูใกล้ๆนะเวลาใช้ต่อเนื่องแล้วเราจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของรูขุมขนที่มันดูกระชับแล้วมันดูแบบแคบลง ที่สำคัญพวกริ้วรอยเล็กๆเนี่ยก็ดูตื้นขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นกูคิดว่าถ้าเกิดใครกังวลเรื่องริ้วรอยเนี่ยถ้าตัวนี้นะยิ่งใช้ต่อเนื่องนานๆจะยิ่งเห็นผลได้ดีมากๆเลย แอบบอก trick นิดนึงนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้ Retinol เนาะอย่าเพิ่งใช้ทุกวันแบบตะบี้ตะบันใช้ แนะนำให้ใช้นะคะ อาจจะเป็นวันเว้นวันก่อนเนาะแล้วก็ลองใช้นิดๆหน่อยๆดูว่าแบบเฮ้ยใช้แล้วผิวเป็นยังไงบ้าง ถ้าผิวดูก็โอเคนะไม่ได้มีการระคายเคืองอะไรก็ค่อยเพิ่มไปทุกวันได้เลย และที่สำคัญเนี่ยทา Retinol ทุกคืนตอนเช้าอย่าลืมทากันแดดด้วยนะ ก็สำหรับ Neutrogena Visible Repair นะคะ ตอนนี้ก็วางขายเรียบร้อยแล้วที่Watsons Lazada Shopee โดยเฉพาะตัวนี้เป็นราคาช่วงเปิดตัวเนาะบอกเลยว่าดีมากๆ ไม่อยากให้พลาดกันเลย ถ้าใครกำลังหาตัวช่วยพวกเรื่องริ้วรอยแล้วก็แบบกังวลในเรื่องความระคายเคืองเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์